สวัสดีเพื่อนๆแฟนแกะโชว์ช้างเกินรอของเราทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาทำการแกะเหรียญโกคุทั้งหมดสี่แบบสี่ตัวสี่ท่ากันเลยทีเดียวเชียวหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจผมลืมไปว่าผมต้องตบมือ ตามธรรมเนียมไม่ตบมือมันจะไม่ไม่มีแรงอะนะครับเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับผมกดตัวกล่องนี้ก็จะเป็นเอ่อสองพี่น้องนะครับผมอันนี้เป็นงานอีบังนะครับผมก็จะเป็นเรนโงคุกับน้องเรนโงคุชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ตัวกล่อง ประมาณนี้เลยนะจ๊ะต่อมาเป็นเรนโงคุเหมือนกันครับแต่เป็นเรนโงคุแบบเอ่อนั่งฉากนะครับผมเป็นเรนโงคุงานฉากหรือเปล่าผมเรียกไม่ถูกไงอืมเป็นรางวัล เอ นะครับผมนี่ สวยตัวนี้สวยมากงานฉากเป็นงานที่ผมรู้สึกว่ามันสวยที่สุดในพวกงานจับรางวัลนะเออแต่ไม่รู้ว่าตัวอื่นจะเป็นยังไงเรนโงคุตัวนี้ก็น่าจะสวยเหมือนกันเพราะครั้งที่แล้วที่แกะมิสซิริลาสวันก็งานก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ต่อมาเป็นอันนี้ครับเรนโงคุแกนเดสต้านะครับผมแกนเดสต้านะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับงานดีทุกงานอยู่แล้วนะทุกคน โอ้สวยต่อมาก็อันนี้ครับเป็นเรนโงคุงานจับฉลากนะครับรางวัล เอ นะครับก็คล้ายๆกับมิสซิริของคลิปที่แล้วที่ผมลง short ไปนะครับผม นี่มาแกะกันทุกคนมาแกะเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผมมาเริ่มจากตัวเล็กน่ารักก่อนเลยนะครับผมนี่เป็นเรนโงคุนาวาเหล็กนะครับผม นี่นะรายละเอียดนะครับเรนโงคุในวัยเด็กนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่อันนี้ฐานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลายัดเข้าไปต้องระวังนิดนึงนะครับผมมันมันอาจจะขาหักได้นะครับเรนโงคุเพราะฉะนั้นต้องระวังในการยัดนิดนึงนะครับตันอีกแหละแม่งไง <laughs> นี่วันนี้วันนี้โอ้ ก็ยังหน้าแบบเป็นเด็กจิ้มลิ้มนะทุกคน หน้าเรนโงคุตอนนั้นคือแบบจิ้มลิ้มถ้าเทียบกับตอนโต คือหน้าแบบก้านโลกขึ้นมาเยอะเลยอ่ะเออน่ารักน่ารักอันนี้เขากำลังเหล่น้องชายเขาอยู่นะครับผมนี่นี่ น้องชายเขานี่ ผมจำชื่อน้องไม่ได้อ่ะเออนี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับผม อืม คนบ้านนี้ก็จะทรงผมประมาณนี้พอโตขึ้นหน่อยก็จะมีแบบเอ่อสีไฟแสกออกมานิดนึง <laughs> เออน่ารักน่ารักนะครับอันนี้น่ารักของน้องชายนี่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าน้องชายนี่มันเหมือนกับน้ำแข็งมันครอบไว้สองข้างนะครับก็เลยใส่ไม่ยากเท่าไหร่นะของน้องชายเออเซตคู่พี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ เฟี้ยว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 มาต่อมาเป็นตัวนี้ครับเรนโงคุแบบนั่งนะครับผมเป็นงานที่ผมชอบเกือบที่สุดดีกว่าเออเรียกว่าเกือบที่สุดดีกว่าเพราะว่าฉากหลังมันสวยมากทุกคนเห็นปะ งานฉากแบบนี้ผมยังมีอีกหลายตัวเลยนะเออ คือชอบมากนะครับผมเป็นงานจีบังนะครับนี่ เห็นไหม มันอาจจะไม่ได้สวยที่สุดนะทุกคนแต่ว่ามันมันเฟี้ยวตรงข้างหลังเห็นปะ ข้างหลังมันเฟี้ยวเห็นปะ มันเหมือนดอกที่กังบานะป่ะแต่ว่ามันเปลี่ยนสีป่ะทุกคนไม่แน่ใจใครที่รู้พวกดอกไม้อะไรบอกได้นะครับผมข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ดาบเขานะครับผม อืมแล้วก็ต้องบอกว่าตอนต่อผมรู้สึกว่ามันต่อยากนิดนึงเพราะว่าตรงไอ้ตูดมันเห็นไหมทุกคนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นที่ใส่แง่งเอาไว้เสียบตูดเลย <laughs> เอาไว้เสียบเข้ากับฐานเออมันเป็นฐานนั่งแบบนี้เนาะแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมที่ไม่พอดีไว้ทุกคนเพราะฉะนั้นเวลายัดทุกคนก็ต้องมาพยายามแบบงัดงัดล่างงัดหลังหน่อยนะครับผมอย่าใส่ไปตรงๆถ้าใส่ตรงๆยังไงก็ไม่เข้าทุกคนถ้าจะใส่ให้เข้านะครับต้องเอียงซ้ายเอียงขวาหรือไม่ก็งัดหน้างัดหลังหน่อยมันก็จะเข้าง่ายขึ้นนะครับสวยมากแต่ว่าตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับ Master Reese นะครับผมตัวนี้เลยทุกคนเรียกว่า Master Reese ป่ะไม่รู้ใครเรียกอะไรบอกผมได้นะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ Master Reese ป่ะอืมถ้าผมอ่านไม่ผิดมันจะเป็นตอนนั้นนะครับแต่ถ้าอ่านผิดยังไงสามารถบอกได้นะจ๊ะนี่โห ต้องบอกว่ามันสวยมากทุกคน งานนงนานิ้วนะทุกคนดูดิเห็นปะ นิ้วเนื้อนะครับผมโอ้โหดาบเดิมนะคือแบบ สวยเลยอันนั้นอ่ะจะออกสีขาวๆหน่อยทุกคนเห็นปะแต่อันเนี้ยมันจะออกตามสีเลยเห็นปะมันจะมีเทาๆอะไรหน่อยเห็นปะ อืมเห็นปะ เชี่ยโอ้โหพอกูพูดว่ามันดีที่สุดนี่เป็นอย่างนี้เลยครับนี่เป็นไงสีตกเลยครับท่านผู้ชมกูจะบ้า โอ้โหแต่สวยสวยมากสวยมากถ้าสีอันเมื่อกี้ไม่ตกนะคือผ่านเลยอ่ะโอ้โหสวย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 ถ้าใครอยากเก็บสะสมตัวใหญ่นะครับ Master Reese ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ทุกคนได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกันกับแกนเดสตาแกนเดสตาจะตัวเล็กกว่านะครับและสีเนี่ยจะไม่สดเท่า Master Reese เท่าไหร่นะครับผมมามาดูกันว่ายืนเฉยๆได้ไหมตัวนี้ยืนโดยไม่ใส่ฐานได้นะครับตัวนี้นี่ไอ้เลงโกคุข้างหลังมันแย่งซีนผมขอเลื่อนหน่อยนะ <laughs> ทุกคนไม่ไหวว่ะแม่งแย่งซีนเฉยเลยอันนี้ก็จะเป็นฐานน้ำแข็งนะครับของ Master Reese นะพูดตรงๆว่าใส่ไม่ใส่นะครับมีค่าเท่ากันนะตัวนี้นะเห็นไหมอ่ะใส่ไม่ใส่มีค่าเท่ากันเพราะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ใส่มันก็สามารถยืนได้นะครับผมใครที่แบบว่าชอบแบบไม่ใส่ฐานนะครับตัวเรนโกคุตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ฐานก็ได้นะครับผมมาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและพูดพร่ำทำเพลงมากเกินไปนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบครับแกนเดสต้านะครับผมแกนเดสต้าเนี่ยก็จะต้องบอกว่ายืนได้โดยที่ไม่ต้องใส่ฐานเห็นไหมทุกคนยืนได้นะครับไม่ต้องใส่ฐานนะ ส่วนฐานของแกนเดสต้าก็จะเป็นแบบนี้ครับสีน้ำตาลโอ้ย สีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมฐานฐานน้ำตาลแบบนี้นะจ๊ะ มามาดูตัวเรนโกคุตัวนี้นะครับตัวเรนโกคุตัวนี้เนี่ยสีเสื้อเนี่ย จะออกไปทางน้ำตาลมากกว่าสีดำอ่าแต่ถ้าเป็นของ Master Reese จะเห็นว่าเห็นไหม จะออกไปทางสีออกดำๆนิดนึงนะครับผมเออซึ่ง fig ส่วนใหญ่เนี่ยเสื้อทันจิโร่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อทันจิโร่เสื้อของเรนโกคุเนี่ยก็จะออกไปทางสีอ่าดำๆน้ำตาลประมาณนั้นครับแต่อันเนี้ยแม่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนเลยทุกคนอืม อืม ดูหน้าดูตานะเออ รอยยิ้มนะโอ้ผมผึมนะ โอ้โหลายไฟข้างหลังด้วยเลย เขาเป็นขีดร่องลงไปให้แบบนี้ด้วยนะ ขีดร่องลงไปอย่างนี้นะครับ อืม สวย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  ผมชอบนะ เออ งานแกนเทสต้าแม่งไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงว่ะ น้อยมากที่แม่งจะทำให้ผิดหวังอ่ะ เออ สวยนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าลายไฟพวกนี้มันจะมีแบบสีตกเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่าโอเคครับทุกคน อืม สีทงสีเทานะครับ ของ Master Lead เนี่ยมันจะมีร่องๆด้วยทุกคน เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ เห็นไหมทุกคนดูมันจะมีร่องๆ ส่วนของแกนเทสต้ามันจะไม่มีร่องนะครับผม นี่เห็นไหมเออ เห็นปะร่องตรงเทาๆเห็นไหมเออ เอาว่ะ แล้วก็ต้องยกให้ Master Lead ว่ะ Master Lead สวยกว่าว่ะรอบนี้ เออ แกนเทสต้าก็สวยแต่ว่ายังไม่เท่า Master Lead นะครับแต่หน้าตารู้สึกว่าของแกนเทสต้าจะดูมีความสดใสมากกว่านะทุกคน พอใส่ฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยืนเหมือนเดิม ทุกคนก็ยืนเหมือนเดิมนะครับผม ยืนได้เหมือนกัน แต่ใครไม่ชอบการยืนแล้วไม่มีฐานรู้สึกว่ารกตาอยากถ่ายรูปสวยๆ ก็เอาฐานออกได้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบตัวไหนก็ไปตามเก็บกันได้นะครับผมถ้าจะแนะนำจริง ๆ ก็ Master Lead กับตัวอิจิบังคุจิตัวนี้นะครับ Master Lead ก็อิจิบังเหมือนกันนะครับผมเป็นลาย Master Lead นะครับส่วนอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าลายอะไร แต่ผมเรียกว่างานนั่งฉากแล้วกันนะเออเรียกว่างานนั่งฉากนะก็เป็น สองตัวที่ผมรู้สึกว่าเออแนะนำให้เก็บนะครับส่วนเอ่อตัวที่รู้สึกว่ามันหายากก็คือเออเนี่ยตัวเซตสองพี่น้องนะครับผมผมมีมุยด้วยแต่ว่ามุยอยู่ไต้หวันยังไม่ได้รีวิวนะครับส่วนแกนเดสต้าเนี่ยก็แล้วแต่ใจจะปรารถนาครับเอาตรงๆว่าผมว่า Master Lead เนี่ยลายมันก็เฟี้ยวกว่าแล้วแล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบอยากได้ท่ายืนแบบคล้ายๆกันเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อย ผมว่าไอตัว Master Lead นี่น่าจะน่าจะเฟี้ยวกว่านะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ไปตามเก็บเอาหรืออยากได้ทั้งหมดตามนี้ก็เก็บเอานะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีนี่ สวัสดีครับทุกคนวู้ฮู้ทักทับเท่าเท่า